สวัสดีค่ะ พี่ครับเป็นตากล้องให้หน่อยครับ อ้าวดีดีดีครับ สวัสดีค่ะ ตอนนี้พบกับช่องต้นข้าวจะ Loveข้าวนะคะ วันนี้ แม่ไปเที่ยวมา ก็เลย แม่ซื้อของมาให้เยอะแยะเลย นี่ มาดูอันแรกกันเลยนะคะ อันแรกจะเป็นขนม นี่เดี๋ยวเอามาแกะรีวิวให้ดู นี่ อันนี้เป็นพวกซูเปอร์แมนอะไรประมาณนี้รู้จักแค่ตัวเดียวไอรอนแมนอยู่ไหน นี่น่าจะเป็นกัปตันอเมริกาไอรอนแมนไม่รู้จัก นี่ก็เป็นโปเกมอนน่ารักเป็นช็อกโกแลต แล้วก็บีแมวขนม นี่น่ารักมากรู้สึก แล้วก็ อันไหนวะ แล้วก็นี้เป็นเสื้อ แบรนด์ตัว เสื้อตัวนี้จะบอกให้ นี่ตัวนี้หนูมา เดี๋ยวให้ดู เสื้อตัวนี้มันเป็น